คือยี่ห้อที่น้องเอามานี้เชื่อมดี คือถ้าเรื่องไฟเสมอปุ๊บนี่นะ เรื่องเกล็ดพวกไอ้เกล็ดรอยแผลรอยอะไรเนี่ยมันจะเรียบเลยอะ จะทำออกมาสวย
คืออย่างเงี้ย พอจี้ปุ๊บติดเลยใช่ไหมติดแล้วเดินได้เลย
อ่าครับ
แต่อันเนี้ยคือลักษณะต้องเคลียร์หรือไม่ก็ อย่างนี้เลย
ก็คือมันไม่ smooth เวลาปุ๊บมันต้องมาติดบ่อย
อ่า ต้องใช้กระแทกอย่างเงี้ยถึงจะถึงจะอาร์คได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือไปได้เลยแต่ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็คือไปได้เลยเหมือนกัน
ๆอ่าครับผม
คือที่ผมชอบคือว่าเหล็กตัวนี้มันแข็งกว่าแค่นั้นเอง
อ่าครับ
แล้วรอยเชื่อมอ่ะเวลามันจะยึดงานได้ดีกว่า
อ่าใช่ครับพี่
เชื่อมกับเหล็กประมาณ สองสาม มิลอย่างเงี้ยสบายๆเลยครับ
ใช้ดีครับ
มันอธิบายนิดนึงได้ไหมครับ
อธิบายคือการแตกของลูกเชื่อมมันก็ดี
ไงบ้าง
เรื่องควันก็เหมือนจะน้อยลงนะ ควันมันจะไม่พุ่งเหมือนที่เราเคยใช้กัน
ถ้าให้เลือก ใช้ไหมฮะ
ใช้ครับผม